ฮัลโหล test โหล test โอเคมากันแล้วมากันแล้ว อันนี้คือ ระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆครับนี่ครับ ชาร์จ 13.8 ครับไล่มาครับ แบตเตอรี่2ลูกระบบ12โวลต์ ครับ เดี๋ยวเช็คกระแสชาร์จสิ เท่าไหร่แล้วตอนนี้เอ่ย zero ปึ๊ส ภาพเข้าไป เห็นไหมครับ7แอมป์ครับ ขณะนี้เวลา 4:25 น. 7 แอมป์ครับ12โวลต์ครับ2แผง นี่ครับ ต่อขนานกันเพิ่มแอมป์ครับ แผงเก่าครับแอมป์ตกครับ กระแสมาอยู่13ครับ แต่นี่ไม่ใช่ไฮไลท์นะนี่ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ เนี่ยครับเครื่องสับไฟครับสับไฟสำรอง อันนี้จะเป็นไฟสำรองเป็นไฟสองไฟบ้านครับไฟบ้านมาจากการไฟฟ้า อันนี้จะเป็นไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์แล้วก็ใช้อินเวอร์เตอร์แปลงมาเป็น ไฟ220ออกโหลดให้เห็น นี่ครับ อันนี้คือปลั๊กไฟโซลาร์เซลล์ครับที่ผ่านอินเวอร์เตอร์ แล้วก็อันนี้คือปลั๊กไฟ เป็นไฟ spare มาจากไฟการไฟฟ้าครับ อะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวคอยดูนะครับ กด สมมุติว่า ไฟจากอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ดับ ปุ๊บดูทันไหมครับ <laughs> อันนี้ไฟจากอินเวอร์เตอร์เพียงพอ ปุ๊บ นี่ครับ เห็นนะระบบมัน ก็ เร็วครับเร็วเร็วถือว่าเร็วแต่ก็ยังไม่รู้เดี๋ยวต้องทดลองใช้ดูก่อนว่าเป็นยังไง เนี่ยครับลองเล่นอีกทีหนึ่ง ปุ๊บ อย่ากระพริบตา นะฮะ <laughs> ปุ๊บ นะฮะ เนี่ยครับ ต้องมาครับเอาไว้เวลาแบตเตอรี่อ่อน ต่ำกว่าที่เรากำหนดไว้ อันนี้ตั้งไว้ที่11โวลต์ครับไม่อยากให้มันดึงแบตจนหมดเกลี้ยง ถ้าแบตต่ำกว่าก็ตัดเลย ให้ระบบมันตัดแล้วก็อินเวอร์เตอร์จะได้ไม่ต้องโหลดหนัก เดี๋ยวอินเวอร์เตอร์พังแบตไม่พอ ครับก็แค่นี้ก่อนละกัน สักทีจึ๊บ นี่ มันก็จะมีไฟเตือนอยู่นะ เนี่ย ปลั๊กไม่ค่อยดีปลั๊กหลวม ปลั๊กไฟสำรองหลวมแล้ว โอเค ก็จะมีไฟขึ้น เนี่ย สีแดงสีเขียว ปึ๊บ ดับ นะ สีแดงดับไปละ ไฟแบตเตอรี่เราหมด มันก็จะตัด ถ้าไฟแบตเตอรี่เราเพียงพอปุ๊บ มันก็จะทำงานนะครับ